ชราวนี ชราวนีเธออยากจะไปจากบ้านนี้งั้นสินะ ถ้างั้นก็ไปเลยสิ แต่ว่าฉันจะบอกอะไรให้ก็แล้วกันนะ ฉันรู้ชราวนี ว่าเธอไม่อยากจะฟังแล้วก็ไม่อยากเข้าใจอะไรทั้งนั้น แต่ฉันมาที่นี่เพราะฉันเชื่อมั่นว่าฉันไม่ผิด ฉันรู้ว่าเธอก็คิดเหมือนกัน หลังจากที่เธอฟังฉันชราวนีความจริงที่ว่ามานาฟน่ะ เขาทำงานกับฉัน ที่บริษัทเดียวกัน แต่มานาฟทำงานที่นั่นมาตลอดหลายเดือน แต่ฉันน่ะเพิ่งเข้าไปทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนเอง ฉันไม่รู้นะชราวนีว่ามานาฟน่ะทำงานที่นั่น แล้วถ้าฉันรู้ฉันคงไม่ทำงานที่นั่นหรอก ถ้าเธอไม่เชื่อแล้วก็ ลองไปถามซาทิตกับคุณดาเมศได้เลย ทุกคนจะอธิบายให้เธอฟัง แล้วเธอสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมมานาฟไม่บอกเธอ เธอเข้าใจดีอยู่แล้วชราวนี เธอไม่ต้องสงสัยเลยว่าฉันน่ะรักเธอมาตลอด แต่เธอกลับเกลียดฉันมาตลอดชราวนี เธอยังรู้สึกเหมือนเดิม จนถึงทุกวันนี้เลยล่ะ ถ้ามานาฟบอกความจริงเธอจะรับได้เหรอ ใช่ไหมล่ะชราวนี ชราวนีเธออยู่กับมานาฟมาตลอดเป็นปี แต่โชคไม่ดีนะเธอไม่เข้าใจความดีของมานาฟเลย มานาฟไม่ใช่คนที่จะหักหลังใครง่ายๆ แต่เธอนะ เขาหักหลังใครไม่เป็นชราวนี เธอคือความรับผิดชอบของเขา เธอรู้ไหม ว่าวันที่มานาฟรู้ว่าฉันน่ะ เป็นหัวหน้าของเขาเข้ามาหาฉัน เพื่อที่เขาจะได้ลาออก แต่ว่าฉันไม่ให้เขาลาออก เพราะฉันรู้ว่างานนี้ มันสำคัญกับครอบครัวนี้มากขนาดไหน ฉันน่ะ ไม่อยากให้บริษัทของฉันเสียช่างดีๆไป ฉันก็เลยไม่ยอมไงล่ะ มันก็แค่นั้นเอง ชรวนีฉันไม่ได้มาเพื่อที่จะ ทวงบุญคุณอะไรเลยนะ ที่ฉันอยากจะบอกเธอก็คืออย่าลืมสิว่าที่ผ่านมา ฉันกับมานาฟน่ะช่วยเธอไว้ขนาดไหน ถ้าเธอรู้สึกว่า เธออยากจะออกจากบ้านนี้ไปอีกแล้วก็ตามใจเธอก็แล้วกันนะ ขอบคุณนะชรวนี ที่เธอยอมเชื่อฉันนะ เชื่อฉันนะชรวนี ว่าฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจหรอก
อาจารย์นา อาชนา พ่อได้ยินเรื่องหนูจากมานาฟ หนูเจริญขึ้นเยอะเลย ได้ยินว่าหนูไปเรียนรู้อะไรมาหลายอย่างและก็เป็นคนเก่งแล้วใช่ไหม วันนี้นะพ่อเห็นกับตาแล้ว อาชนา พ่อเห็นหนูผ่านอะไรมามากมาย แต่ว่าหลังจากที่ได้เห็นหนูคุยกับชราวดีวันนี้พ่อมั่นใจเลยว่า ความเข้มแข็งของหนูที่มีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากหลายเท่าตัวเลย เพราะว่าหนูเนี่ยหนูเปลี่ยนไปมากเลยนะ หนูดูดีขึ้นมากเลยอาชนา
พ่อคะ คนเราเน่ะต้องปรับตัวตามสถานการณ์ใช่ไหมคะ
คนที่ไม่เปลี่ยนก็คงจะแย่นะว่าไหม นี่อาชนะ ตอนที่หนูจากไป หนูบอกกับพ่อไว้อย่างหนึ่งพ่อจำคำพูดนั้นไว้ตลอดเวลาเลย หนูให้พ่อเลิกเหล้าจนวันนี้พ่อก็ไม่กินเหล้าแล้ว แต่ว่าวันนี้ พ่อขอดื่มฉลองหน่อยได้ไหมที่หนูเนี่ยกลับมา หลังจากที่หนูไปที่อื่นเนี่ย พวกเราเศร้ามากเลยนะ แต่ว่ามันจะดีมากถ้าหนูกลับมาที่บ้านพ่อในฐานะสะใภ้ แต่ว่า ก็ขอให้เชื่อในพระพิฆเนศไว้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะพ่อ
พ่อก็เชื่อนะ พ่อเชื่อในพระเจ้าและท่านเนี่ย ท่านสามารถ ทำให้มานาฟกับชราวนีแต่งกันไม่ได้กันมาตลอด1 ปีเต็มๆแต่ว่าท่านจะทำให้แกกับมานาฟกลับมาหากันได้ พ่อมั่นใจมาก พ่อมั่นใจว่าครั้งหนึ่งแกจะต้องกลับมา แกจะต้องกลับมาเป็นสะใภ้ของพ่ออย่างแน่นอน
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ หนูเองนะคะ
อาชูมีอะไรเหรอ
แม่คะ หนูกล่อมชารวีได้แล้ว
ดีมากเลยล่ะ ลูกโอเคไหมอาชู
ใช่ค่ะแม่ หนู รู้สึกสบายใจขึ้นมาก
แม่จะไปหาลูกเหมือนกันนะโอเคไหม อ้าวยังไม่นอนอีกเหรอ ไม่แม่ดูสิเธอกวนหนูแค่ไหน มันจู แม่จะไป บ้านของแม่หน่อยนะวันนี้ ได้สิคะแม่ ทำไมจะต้องมาขอหนูด้วยล่ะคะ แม่คะ หนูขอพูดอะไรหน่อยนะบ้านทั้งสองก็เหมือนบ้านแม่นั่นแหละ บ้านนี้กับบ้านเก่า แม่จะอยู่ที่ไหนไปไหนก็ได้ตลอดนะคะไม่ต้องถามหนูเลย โอเคไหม เฮ้ย มันจูมีอะไรเหรอ แม่ แม่ครับ เปล่าค่ะ หนูแค่รู้สึกไม่ค่อยสบายนะ อ้าวนี่
รู้สึก
อ่อนแรงไม่สบายเลยค่ะวันนี้แต่ว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูเลยนะ ถ้าหนูกินยาเดี๋ยวก็หายดีนะคะ แม่รู้ดีนี่ว่าทุกๆวันหนูทำงานยุ่งแค่ไหนไปออฟฟิศทำงานบ้านการบ้านของปุณนีกับรุชิอีก ดูเธอสิถ้ายังไม่นอนเลยหนูต้องดูแลเธออาหารค่ำก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ มันโจไม่ต้องหรอกนะ เดี๋ยวแม่ทำอาหารค่ำให้ ไม่ค่ะแม่ ทำไมจะต้องลำบากไม่ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูทำเอง โอเคงั้นแม่ ไปเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรแม่จะไปพรุ่งนี้แทนก็แล้วกันนะ เราพักผ่อนเถอะไม่แม่ทำไมต้องลำบากด้วยมันจูเธอเพิ่งบอกว่ายังไงเธอบอกว่าบ้านนี้เป็นเหมือนบ้านแม่งั้นแม่จะทำงานบ้านตัวเองมันไม่ได้เหรอ ไปพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้เอง ใช่ค่ะแม่ แต่ว่าแม่คะ แม่ <laughs> แม่คะ นี่คือแผนแรกของหนูค่ะ แผนนี้ เข้าเป้าสุดๆเลย <laughs> คอยดูก็แล้วกันนะ คำพูดหวานๆของเรา จะทำให้แม่ผัวเราเป็นเหมือนคนใช้ได้ยังไง คอยดูกันแล้วกัน <laughs> มีอะไรเหรอ เรียกฉันมาทำไมอ่ะ
คุยกับอาชนาหรือยัง รู้ยังว่าที่บ้านมานะเป็นยังไงบ้าง
ฉันลืมโทรหาพี่อาชูเลยน่ะ เอามาสิ เดี๋ยวจะโทรเลย เอาตายจริง แม่โทรมาน่ะ ค่ะแม่ว่ายังไงคะ สบายดีไหม
วอเธอ วอเธอ พ่อป่วยมากเลยนะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลด้วย แม่จะทำยังไงดี แม่เหงามากวะเธอ มา รีบมาหาแม่เลยนะ ได้โปรดละ รีบมาหาแม่เลย
แม่คะใจเย็นๆก่อนนะ บอกมาว่าจะไปที่โรงพยาบาลไหนคะ
โรงพยาบาลเหรอ วาชามีอะไรเหรอเอามานี่หน่อย แม่พ่อเป็นอะไร
สาธิตพ่อแกป่วยนะหลายวันมานี้เขาไข้ขึ้นมาก แต่วันนี้เขาไข้ขึ้นกว่าเดิมจนหมดสติไปนะเขาจำแม่ไม่ได้ด้วย มาเลยนะ มาหาแม่ที มาเลยนะสาธิต เดี๋ยวแม่จะรอ สาธิต
แม่ไม่ต้องห่วงนะผมจะไปตอนนี้แหละวาชากับผมจะไปเองบอกมาว่าที่ไหน
ดันวันตรี
โอเคเราจะไปเลยแม่ไม่มีอะไรหรอกนะแม่โอเคนะแม่ไม่ต้องห่วง พยาบาลเอาโครซินให้เขา
คุณหมอมีอะไรเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่า
อย่าเพิ่งเครียดนะครับ พ่อ
สาธิต
หมอครับ ผมสาธิต เป็นลูกชายเขานะครับ ขอโทษนะครับคุณสาธิตพ่อคุณเป็นอัมพฤกษ์นะครับ เขาอาจจะเป็นอัมพฤกษ์ที่ท่อนล่าง เรากำลังรักษาตัวเขาอยู่แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับด้วยความร่วมมือจากทางครอบครัวแล้วก็ให้ยาเขาตรงเวลาและกายภาพบำบัดออกกำลังกายยิ่งพยายามเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหายเร็วขึ้นนะครับ หมอขอตัวนะครับ
ได้ยิน ที่หมอพูดใช่ไหมคะแม่ หนูจะไม่ฟังแม่อีกแล้วนะคะ ถ้าพ่อออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เราจะกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมกัน ถ้าแม่ไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะหนูจะพาพ่อไปอยู่กับหนูเอง
ไม่ว่าเธอ แม่ไม่ปฏิเสธแล้ว ต่อให้แม่จะอยู่กับลูกสองคนไม่ได้ แต่แม่ก็ต้องการให้ลูกช่วยนะวาชา
ดาเมศชาจ้ะ
ขอบคุณนะขอบคุณ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
แล้วถ้าหากฉันบอกว่าไม่ได้ล่ะ
โอเคไม่เป็นไร ว่าชู ฉันอยากจะรู้เรื่องอาชนากับมานาฟ นี่ฟังนะไวชู ฉันไม่เคยถามถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ ฉันได้ยินมาผ่านๆนะแต่ฉันว่ามันจะเป็นที่ฉันต้องรู้เรื่องของทั้งสองคน ฉันรบกวนเธอแนะนำให้ฉันรู้จัก ทั้งสองคนหน่อยจะได้ไหม
พี่อาชูกับพี่มานาฟน่ะ พวกเขาเกิดมาคู่กัน แต่ว่าโชคไม่ดีเลย ทั้งที่เกิดมาคู่กันขนาดนั้น แต่ว่ากลับอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไม่อยากเชื่อเลย ในโลกนี้มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ
ถ้าทั้งสองคนไม่ใช่พี่ของฉัน ฉันก็คงไม่เชื่อเหมือนกัน เชื่อฉันสิดาเมศสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไป มันเป็นเรื่องจริง ทุกเรื่องเลยเพราะว่าฉันเห็นมากับตาทุกอย่างเลยด้วย
ไวชูฉันก็ชอบนะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ต่างไป ฉันเคยอ่านเรื่องราวความรัก แบบนี้แค่ในหนังสือแค่นั้นแหละ แต่ว่าวันนี้ฉันเห็นกับตาแล้ว ไวชูมันเป็นครั้งแรกในที่ฉันรู้สึกว่า โชคชะตามันเอาชนะความพยายามได้ ถ้าพระเจ้าไม่เป็นใจให้กับเรา ไม่ว่าจะทำอะไร เราก็คงทำไม่สำเร็จสินะ
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมดาเมศ พี่มานาฟกับพี่อาชนา เอาชนะโชคชะตาได้นะ ความสัมพันธ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยกันน่ะ จนทุกวันนี้ ทั้งสองคนก็ยังรักกันดีอยู่เลย แต่ว่าทั้งสองคนไม่ต้องการอะไรตอบแทน จากกันและกันเลยด้วยซ้ำไปน่ะ พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อกันและกัน แม้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม แต่ว่าความห่างไกล ทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลย มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ
นี่ฟังนะไวชู มันก็จริงนะไวชู แต่เพื่อที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ แล้วรู้คุณค่าของมันทั้งสองคนจะต้อง มีความเป็นผู้ใหญ่มาก เราเข้าใจความรู้สึกของมานาฟกับอาชนาได้แต่ว่าเราเนี่ยหวังให้คนอื่น ทำแบบนั้นเหมือนกันไม่ได้หรอกนะ ฉันขอพูด อะไรหน่อยจะได้ไหมไวชู
อะไรเหรอ
อาชนาอาจจะต้องลืมมานาฟแล้วล่ะ มานาฟเนี่ยลืมความรักของตัวเอง แล้วแต่งงานกับชลาวนีแล้วใช่ไหม อาชนาก็จะต้องยอมทิ้งความรักนั้นเหมือนกัน นี่ฟังนะไวชู ถ้าอาชนาไม่เอามานาฟออกจากใจแล้วก็ยังไงอาชนาก็คงไม่มีความสุข ฉันรู้นะไวชู ว่าเรื่องนี้ มันฟังดูยากแต่ว่าฉันพูดจริงนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องจำเป็นด้วย อาชนาจะต้องมีคู่ชีวิตใหม่เสียที ถ้าอาชนายังไม่หายเหงาแล้วก็ เธอก็จะไม่มีทางลืมอดีตได้แน่นอน แล้วมันจะดีมากเลย ถ้าเธอไปอธิบายเรื่องนี้ให้อาชนาฟัง
นี่เธอกำลังจะบอกว่า ฉันจะต้องให้พี่อาชู แต่งงานใหม่เพื่อเดินหน้าต่องั้นเหรอ แล้วพี่จะต้องลืมพี่มานับ ทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะฮะดาเมศ
ใช่แล้ว และจากคำพูดของเธอเนี่ยมันชัดเจนมากด้วย
อะไรนะ
เธอเรียกมานาฟอย่าเป็นห่วงแบบนั้นนะไวชู ถ้าไม่มีใครเข้ามาแทนที่มานาฟในชีวิตของอาชนาแล้วก็ยังไงพวกเธอก็ไม่มีทางลืมมานาฟได้ และอาชนาก็จะต้องเจออะไรเดิมๆ
นี่มานาฟ ดื่มชาก่อนสิ แล้วค่อยไปทำงาน ชราวนีเอาชามาเร็วๆ จะไปทำงานโดยไม่ดื่มชาได้ยังไง ดื่มก่อนสิ
เมื่อไหร่จะลาออกจากงานเหรอ ตอนที่เธอกับอาชนาพูด ฉันก็ยอมเชื่อนะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเธอสองคนจะทำงานด้วยกันได้นี่ ฉันยอมโดนหลอกมาหลายครั้งแล้วนะ แล้วครั้งนี้
เอาอีกแล้ว
ฉันก็จะไม่มีทางยอมอีกต่อไปแล้วล่ะ มานาฟเธอโกหกฉัน แล้วฉันก็ให้อภัยเธอ แต่อย่างน้อยฉันก็ควรจะได้ตามที่ฉันต้องการสิ เธอควรจะออกจากงานนี้
ฉันเนี่ย จะเริ่มหางานใหม่วันนี้แหละ และถ้าฉันได้งานใหม่แล้วก็ ฉันจะออกจากงานนี้
ตั้งแต่ที่พ่อจากบ้านนี้ไป พ่อก็ อยากจะกลับมาที่บ้านนี้ตลอดเลย แล้ววันนี้ พ่อได้กลับมาแล้ว แต่กลับมาในฐานะ ภาระของลูกๆ
พ่อคะ อย่าพูดแบบนั้นให้เราไม่สบายใจสิคะ พ่อไม่มีทางเป็นภาระของเรา ขอบอกอะไร ให้พ่อฟังหน่อยได้ไหมคะ หนูไม่อยากให้พ่อพูดแบบนี้ พ่อน่ะคือคนที่มีสีสัน พ่อที่ชอบหัวเราะ ชอบยิ้มแย้ม เราน่ะมีพ่อเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตของพวกเรานะคะ ถ้าหากว่า พ่อยอมแพ้แบบนี้มันจะดีเหรอคะ
พ่อก็แค่อารมณ์อ่อนไหวพ่อไม่ได้กลับมาที่นี่ซะนาน ถ้าพ่อมีครอบครัวอยู่กับพ่อ พ่อจะยอมแพ้ได้ไง ถ้าแกอยากให้พ่อมีความสุข แกต้องทำอย่างหนึ่งนะ
ได้ค่ะ อะไรคะ
แกต้องป้อนอาหารที่พ่อชอบ ไม่ใช่เหมือนที่บับนาที่ห้ามพ่อกินนั่นกินนี่ ไม่ต้องจำกัดอาหารพ่อเลยนะ พ่อกินได้ทุกอย่างเลย
<chuckles> คุณนี่ไม่เปลี่ยนจริงๆเลยนะคะ
แหมคุณก็หาโอกาสว่าผมไม่หยุดเลยนะ ถ้าผมไม่ป่วยแบบนี้คุณก็คงไม่ยอม สุโรชิน
แม่กำลังทำอาหาร นี่มันจู รู้หรือเปล่าว่าแม่ทำครัวอยู่นะ และฉันบอกหลายครั้งแล้วว่าห้ามให้แม่ทำงานที่นี่นี่
แต่ว่าวินด ไม่รู้เรื่องไงมันจูไม่สบายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ว่า
มันจูไปที่ออฟฟิศแล้วนะแม่บอกว่างานบ้านงานเรือนนะแม่จัดการเอง
แต่แม่ผมก็อยู่ทั้งคนนี่
ลูกจะทำงานได้แค่ไหนเชียวลูกต้องเตรียมตัวพาปุณีไปส่งโรงเรียนแล้วก็นายจะต้องทำงานอีกอาหารก็พร้อมแล้วตอนนี้ไปเอาอาหารซะนะ
แล้วอยู่ดีๆจะเป็นอะไรของเธอเนี่ย
จะให้ฉันพูดอะไรล่ะวินด ฉันปวดตัวมากไม่มีแรงเลยฉันรู้สึกไม่มีแรง ทุกอย่างมันประเดประดังฉันจะทำยังไงได้ล่ะ แต่ฉันพักผ่อนนานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่า ฉันเองก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน ฉันก็ต้องทำงานก็ได้ไปก็ได้ไม่มันจู พักผ่อนไปเถอะนะไม่แม่หนูดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ หนูจะไปทำงาน หนูดีขึ้นแล้วค่ะ แม่ทำงานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ ไปพักผ่อนเถอะนะคะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอเค ระวังไว้หน่อยก็แล้วกัน แม่จะเล่นกับรูชิละ เฮ้ยแม่นี่ไม่สนเลยว่าสะใภ้ตัวเองจะอยู่หรือตาย ถ้าเป็นยอมง่ายๆซะอย่างนั้น เฮ้ย ไปเถอะมันจูไปทำงานซะ ถ้าวิโนดยังอยู่ตรงนี้ เราคงไม่มีทางมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่